ในการใช้เนี่ย
สืบเนื่องจากกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งได้รับแจ้งจากพลเมืองดีหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดซึ่งเป็นหมายเลขรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองว่าบริเวณตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมาทำงานอยู่เป็นจำนวนมากขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจสอบด้วยเพราะเป็นการแย่งอาชีพคนไทยกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจึงได้จัดกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลและสืบสวนหาข่าวพบว่าตลาดดังกล่าวตามที่มีการร้องเรียนเป็นตลาดนัดขายสินค้าทั่วไปและร้านอาหารประเภทต่างๆเปิดขายให้บริการในช่วงเย็นจนถึงช่วงกลางคืนมีพื้นที่ประมาณหกสิบไร่จัดพื้นที่เป็นล็อตขายสินค้าประเภทต่างๆแบ่งโซนขายอาหารและโซนขายสินค้ามีประชาชนนักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากต่อวันการจะเข้าไปจับกุมกระทำได้ยากเนื่องจากพื้นที่กว้างมีร้านค้าเป็นจำนวนมากและร้านค้าร้านอาหารคาดว่ามีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายกระจายอยู่ไปทั่วทุกโซนและยังมีเจ้าหน้าที่ของตลาดคอยสอดส่องดูแลความผิดปกติอีกส่วนหนึ่งด้วยเจ้าที่ชุดสืบสวนจึงได้ทำการบันทึกภาพและเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่างๆนำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบระหว่างแผนเข้าทำการจับกุมต่อไป
ได้นะครับแต่ก็ได้ทำมาหากินในประเทศที่เจริญแล้วก็